สวัสดีครับ ผมช่างเอกมีนบุรีครับ วันนี้มาลองไกใหม่นะครับ สั่งตัดเข้าไป อันนี้เป็นปืนที่เหลือใช้ของผมเองนะครับ อันนี้มี safe อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับคือ safe ปลด safe คืออย่างนี้นะครับ เข้า safe คืออย่างนี้ นี่ปลดนี่นี่เข้า safe นะครับ ปลด safe เหนียวได้เลยครับ ไกใหม่นะครับ แต่ไม่ใช่ลั่นเลยนะครับ มีช่วงวางวางไกอยู่ที่ประมาณสองมิลครึ่งนะครับ มันจะมีรูปอยู่สองมิลครึ่งที่วางไกระหว่างตัวหน้ากับตัวหลัง อันนี้เป็นกระเดื่องหน้านะครับ อันนี้เป็นไกตัวใหม่ ช่วงชักของตัวนี้อยู่ที่แปดสิบนะครับ คือตั้งแต่ปลายผมว่าตั้งแต่ปลายปีก มาถึงตรงนี้นะครับ ออกจากหน้ากล่องห้าเซนเนี่ยอยู่ที่แปดสิบแต่ตัวนี้เป็นลูกดอกรองก็เลยน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าช่วงชักน่าจะเหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าเพราะว่าตามจริงจะอยู่แค่นี้ นะครับอันนี้เรามาดูไก่นะครับ ไก่สั่งตัดมาใหม่ครับลากเบาครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ อันนี้ใส่อยู่ที่สิบสามเอ่อสิบสี่มิลครับ รูในหกรูเอ่อโตนอกสิบสี่รูในหกมิลนะครับ ตัดอยู่ช่วงชักเจ็ดสิบห้านะผมตัดยางตึงอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ นะครับอันนี้ปีกใหม่ครับปีกหกศูนย์หกหนึ่งครับ อันนี้มาดูไกลก่อนนะครับผมปลด safe ไว้นะครับ หล่นนะครับ อ่าฮะหล่นแรงมากไม่ได้ฮะ อย่าหักอย่าปืนหัก อ่านี่ฮะไม่ลั่นนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่ safe นะครับยังไม่ลั่นนะครับ อ่าเราจะลองยิงดูนะครับ สี่เส้นนะครับนิ้วก้อยครับ โอเคไหมครับนิ่มลากครับ